สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มี Toyota Hilux Revo ตอนเดียวนะคะพี่ๆหัวเดียว ปี สองพันสิบหก ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงจ้า พี่ๆจ๋าไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะคะ ภาษี หกเก้า มีประกันภัยชั้นสองจ้าพี่ๆ รถบ้านมือเดียว ขายราคาเพียง สองแสนสามหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้เอาไป สองแสนสามหมื่นแปดพัน ค่ะ ขายสดนะคะพี่ๆขาขายสดจ้า สีสันรอบคันสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ประตูซ้ายมีบุ้มนิดหน่อยนะคะพี่ๆ นี่สวยๆเลยจ้ะ ขาวจั๊วะ ข้างหลังสวยๆค่ะพี่ๆขา นี่ ไฟไม่มีแตกนะคะ รีโวใส่กันชนมา เขาเรียกว่าเสริม เสริมท้ายบ่ กันชนหลังมาเรียบร้อยจ้า แม็กไลเนอร์สวยๆจ้าพี่ๆ มียางอะไหล่พร้อมนะคะ ข้างล่างสวยๆค่ะสีไม่ผุมียางอะไหล่พร้อมจ้า เครื่องบินก็เสียงดังเหลือเกิน ด้านขวาค่ะพี่ๆขา รีโวเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะคะ เลขตัวถัง ชัดเจน ยางปีสองสองนะคะพี่ๆขาพี่ๆท่านไหนกำลังหา รีโวตอนเดียวไว้ใช้งานนะคะ มาดูคันนี้ก่อนได้จ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆค่ะ ไปชมภายในกันเลยค่ะ ภายในสีดำนะคะ พี่ๆ เบาะสีดำแผงประตูสวยๆค่ะมีกุญแจสองดอกนะคะ คันนี้ใช้งานมาแล้ว สองแสนหกหมื่น นะคะ พี่ๆขา สองแสนหกหมื่น กิโล เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะจ๊ะ นี่ วิทยุเดิมโรงงานใช้งานได้ปกติค่ะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเราต้องสตาร์ท แต่ว่าต้องเหยียบคลัตช์ก่อน ขาไม่ถึงครับคุณผู้ชมขาข่อยบ่ถึงค่ะ นี่จ้าพี่ๆ เปิดได้นะคะ แต่ว่าเราปิดไว้ค่ะ มันจะ ถือลิขสิทธิ์ แอร์ปรับระดับแบบแมนนวลค่ะพี่ๆ เย็นฉ่ำค่ะ คอนโซลหน้าสวยๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันนะคะพี่ขา มีแม่แรงอยู่ครบนะคะพี่ๆ เดี๋ยวไปดูจากฝั่งซ้ายกันด้วย เอา ลองเติมน้ำมัน นี่จ้ะแผงประตูซ้ายค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ แอร์เย็นฉ่ำจ้า มี เอส อาร์ เอส Airbag คู่นะคะพี่ๆ ข้างหลังปึ๊บ สวยๆค่ะ มีอุปกรณ์อยู่ครบ อึบ รถสวยๆภาษีไม่ขาด มีประกันภัยชั้นสองนะคะ พร้อมใช้งานค่ะพี่ๆคันนี้ นี่ไฟติดทุกดวง เครื่องนิ่งๆ นิ่มๆเลยจ้ะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะนะคะพี่ๆขา ทางขวาค่ะ ซื้อเร็วเกินมันบ่โฟกัส ทางซ้ายค่ะ เพจจ้าพี่ๆ อันนี้ฝั่ง L จ้า อันนี้ฝั่ง R R ก็คือขวา L ก็คือซ้าย แม่นบ่ คันนี้พร้อมใช้งานนะจ๊ะพี่ๆจ๋าภาษีไม่ขาดมีประกันภัยเป็นรถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะพี่ๆคันนี้เราขายเพียงราคา สองแสนสามหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ สองแสนสามหมื่นแปดพัน เท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะได้รีโว ปี สองพันสิบหก เลยนะคะ เครื่อง สองจุดหก เอ้ย เครื่อง สองจุดสี่ ค่ะ สองจุดหก มาแต่ใส่อีก เครื่อง สองจุดสี่ นะคะพี่ๆ หนูขายเงินสดเท่านั้นนะคะพี่ๆขาต้องขออภัยพี่ๆที่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ขายเงินสดเท่านั้นค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด หก สอง ศูนย์ สอง นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด หก สอง ศูนย์ สอง ค่ะ รถคันนี้จอดอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เขตหลักสี่ค่ะพี่ๆ เขตหลักสี่นะคะ ซอยวิภาวดีรังสิต หกสิบ ค่ะ สำหรับพี่ๆที่ถามว่า อ้าว รถคันนี้คือจังอยู่ในช่องวิภาวดีหกศูนย์ อันนั้นเป็นพี่ชายเด้อค่ะ พี่ชายหนูเองจ้า บ่แม่นหนูบ่แม่นโจรเด้อค่ะพี่ๆ เราอยู่ด้วยกันค่ะ แต่ว่ามีสองช่องเฉยๆ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ